สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ ช่องเข้าใจโลก เคยไหมครับที่ได้ยินคำว่าอย่างมีนัยสำคัญบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นในข่าว งานวิจัย หรือแม้แต่บทสนทนาทั่วไป คำนี้ดูเหมือนจะมีความหมายลึกซึ้ง แต่จริงๆ แล้วมันหมายความว่าอะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกความหมายของคำว่า อย่างมีนัยสำคัญ ในแง่มุมต่างๆ ที่จะทำให้คุณเข้าใจโลกได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นครับ พร้อมแล้วไปฟังกันเลย
เริ่มต้นกันที่ความหมายพื้นฐานที่สุดครับ มีนัยยะสำคัญ ตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน หมายถึง มีเค้า มีความหมาย มีความสำคัญ โดยคำว่านัย แปลว่า ความหมาย เค้าความ ดังนั้น อย่างมีนัยยะสำคัญ จึงแปลตรงตัวว่า อย่างมีความหมาย หรืออย่างมีความสำคัญ ในความเข้าใจทั่วไปเรามักใช้คำนี้เมื่อต้องการเน้นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หรือไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย แต่เป็นสิ่งที่ส่งผลกระทบ หรือมีความสำคัญมากพอที่จะต้องพิจารณาหรือสังเกตเห็น ลองนึกภาพตามนะครับ เช่น ยอดขายเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ก็หมายความว่ายอดขายที่เพิ่มขึ้นนั้น ไม่ใช่แค่เพิ่มเล็กน้อย แต่เป็นการเพิ่มขึ้นในระดับที่ส่งผลกระทบต่อธุรกิจจริง ๆ
ทีนี้เรามาดูการใช้คำว่า อย่างมีนัยสำคัญ ในบริบททางวิชาการและวิทยาศาสตร์ที่สำคัญมาก นั่นคือ อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ คำนี้เป็นหัวใจสำคัญของการวิจัยและการทดลองต่างๆ เลยก็ว่าได้ ในทางสถิติ เมื่อนักวิจัยบอกว่าผลลัพธ์ที่ได้อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ไม่ได้หมายความว่าผลลัพธ์นั้นสำคัญมากในความหมายทั่วไปเสมอไป แต่มันหมายถึงว่า ความน่าจะเป็นที่ผลลัพธ์นี้จะเกิดขึ้นโดยบังเอิญนั้นต่ำมาก จนเราสามารถสรุปไว้ว่า มีความสัมพันธ์หรือความแตกต่างจริง ๆ ระหว่างสิ่งที่เรากำลังศึกษา ตัวอย่างง่าย ๆ ครับ สมมติว่ามีบริษัทยาทดลองยาแก้ปวดตัวใหม่ โดยแบ่งคนไข้เป็น 2 กลุ่ม กลุ่มหนึ่งได้ยาใหม่ อีกกลุ่มได้ยาหลอก ถ้ากลุ่มที่ได้ยาใหม่มีอาการดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ นั่นหมายความว่า โอกาสที่การหายปวดนี้จะเกิดจากการกินยาหลอก หรือปัจจัยอื่น ๆ โดยบังเอิญนั้นน้อยมาก ๆ ครับ นักวิจัยจึงสรุปได้ว่า ยาใหม่นี้มีผลจริง ตรงนี้สำคัญมากนะครับ เพราะเป็นหลักประกันว่าผลการทดลองนั้นน่าเชื่อถือ
แล้วอะไรคือตัวชี้วัดที่บอกว่าผลลัพธ์นั้นมีนัยสำคัญทางสถิติหรือไม่ คำตอบคือ p-value ครับ p-value คือค่าความน่าจะเป็นที่สังเกตเห็นผลลัพธ์เท่านี้ หรือรุนแรงกว่านี้ โดยสมมุติฐานว่าไม่มีความแตกต่างหรือความสัมพันธ์จริง ๆ ฟังดูซับซ้อนใช่ไหมครับ ลองนึกภาพแบบนี้ครับ ถ้าเราบอกว่า p-value เท่ากับ 0.05 นั่นหมายความว่ามีโอกาสเพียง 5%เท่านั้น ที่ผลลัพธ์ที่เราเห็นจะเกิดขึ้นโดยบังเอิญ ถ้าสมมุติฐานว่างเป็นจริง โดยทั่วไปแล้วนักวิจัยมักจะกำหนดเกณฑ์ p-value ไว้ที่ 0.05 หรือ 5%ครับ นั่นหมายความว่าถ้า p-value ที่ได้จากการทดลองน้อยกว่า 0.05 เราจะถือว่าผลลัพธ์นั้นอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ และปฏิเสธสมมติฐานว่างได้
ข้อควรระวัง นัยสำคัญทางสถิติไม่เท่ากับนัยสำคัญในทางปฏิบัติ นี่คือจุดสำคัญที่หลายคนเข้าใจผิดบ่อยๆ ครับ การที่ผลลัพธ์อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ไม่ได้หมายความว่าผลลัพธ์นั้นสำคัญในทางปฏิบัติเสมอไป ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเราทำการทดลองยาที่ลดความดันโลหิตได้ อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ แต่เมื่อดูตัวเลขจริง ๆ แล้ว ยาลดความดันได้เพียง 0.1 มิลลิเมตรประหลอด ในทางสถิติ ผลลัพธ์นี้อาจมีนัยสำคัญ หากกลุ่มตัวอย่างใหญ่พอ แต่ในทางปฏิบัติ การลดลงเพียง 0.1 มิลลิเมตรประหลอด แทบไม่มีผลต่อสุขภาพของผู้ป่วยเลย นั่นแสดงว่ามันไม่มีนัยสำคัญในทางปฏิบัติ ดังนั้นการจะสรุปผลใด ๆ เราต้องพิจารณาทั้งนัยสำคัญทางสถิติ และนัยสำคัญในทางปฏิบัติ ควบคู่กันไปครับ ค่ะ นักวิจัยที่ดีจะไม่เพียงแค่ดู p-value แต่จะพิจารณาขนาดของผลกระทบ effect size และความเกี่ยวข้องในโลกจริงด้วยครับ
นอกจากมิติทางสถิติแล้วคำว่าอย่างมีนัยสำคัญ ยังถูกใช้ในบริบทอื่น ๆ ที่หลากหลาย และน่าสนใจอีกมากมายครับ ในมิติทางสังคมและวัฒนธรรม การเปลี่ยนแปลงทางสังคมอย่างมีนัยสำคัญ อาจหมายถึงการเปลี่ยนแปลงในค่านิยม ความเชื่อ หรือพฤติกรรมของผู้คนในวงกว้าง ที่ส่งผลกระทบต่อสังคมโดยรวม เช่น การยอมรับความหลากหลายทางเพศที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ในช่วงไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมา สิ่งเหล่านี้ไม่ได้วัดด้วย p-value แต่ด้วยผลกระทบที่สังเกตเห็นได้ และรู้สึกได้ในชีวิตประจำวัน ในมิติทางเศรษฐกิจ การเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างมีนัยสำคัญ หมายถึงการที่เศรษฐกิจขยายตัวในอัตราที่ส่งผลดีต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนอย่างชัดเจน ไม่ใช่แค่การเติบโตเล็กน้อยที่ไม่มีใครรู้สึกถึง เช่น การที่ GDP เพิ่มขึ้น 5%อาจถือว่าเป็นการเติบโตอย่างมีนัยสำคัญ เมื่อเทียบกับการเพิ่มขึ้นเพียง 10%
การนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ฝึกคิดวิเคราะห์และตั้งคำถาม เมื่อเราเข้าใจความหมายของอย่างมีนัยสำคัญในมิติต่างๆ แล้ว เราจะนำความรู้นี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร สิ่งสำคัญคือการฝึกคิดวิเคราะห์และตั้งคำถามครับ เมื่อได้ยินคำว่าอย่างมีนัยสำคัญ ในข่าวหรือรายงาน ถามตัวเองว่า มีหลักฐานอะไรมาสนับสนุนว่ามันมีนัยสำคัญจริง ๆ ถ้าเป็นข้อมูลเชิงตัวเลข ขนาดของผลกระทบนั้นใหญ่พอที่จะส่งผลกระทบในทางปฏิบัติหรือไม่ ถ้าเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพ การเปลี่ยนแปลงนั้นส่งผลกระทบต่อชีวิตผู้คนในวงกว้างอย่างไร หลีกเลี่ยงการใช้คำนี้พร่ำเพรื่อ ใช้เมื่อต้องการเน้นย้ำถึงสิ่งที่มีผลกระทบ หรือมีความสำคัญจริง ๆ ไม่ใช่แค่เพราะฟังดูฉลาด การใช้คำที่ถูกต้องและเหมาะสม จะช่วยให้การสื่อสารของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้น
สรุปแล้วอย่างมีนัยสำคัญเป็นคำที่มีความหมายลึกซึ้งและหลากหลาย ในบริบททั่วไป หมายถึง มีความสำคัญ มีความหมาย หรือส่งผลกระทบอย่างชัดเจน ในบริบททางสถิติ หมายถึงความน่าจะเป็นที่ผลลัพธ์จะเกิดโดยบังเอิญนั้นต่ำมาก แต่สิ่งสำคัญที่เราต้องจำไว้คือ นัยสำคัญทางสถิติ ไม่เท่ากับนัยสำคัญในทางปฏิบัติเสมอไป การเข้าใจคำนี้อย่างถ่องแท้จะช่วยให้เราประเมินข้อมูลข่าวสารได้ดีขึ้น ไม่หลงเชื่ออะไรง่ายๆ แค่เพราะมีคำว่าอย่างมีนัยสำคัญ ตัดสินใจเรื่องต่างๆ ได้อย่างรอบคอบ ทั้งในชีวิตส่วนตัวและการทำงาน สื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ เลือกใช้คำพูดที่สื่อความหมายได้ชัดเจน หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนเข้าใจความหมายของอย่างมีนัยสำคัญได้ชัดเจนขึ้นนะครับ หากมีคำถามหรือข้อเสนอแนะเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์มาได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆ นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ